เอา เอาเอออยู่ไอช่อนมาไปนู่นแล้วนะ โอ้ยไอช่อนเลยโด เอออัดเลยอัดเลย เฮ้ยไอช่อนเลยโดนะ แม่มันแรงยัง ไอช่อนว่า ช่อนช่อนว่าไอช่อน เฮ้ยเฮ้ยใหญ่เว้ยวิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยใหญ่นะไอช่อนทำไมเนาะ ใหญ่ ยกเลย
เอาฮะ
ยกเลย เฮ้ยมีไม่นี้ เกินไปแล้วนะ หมุนเลยหมุนเลยยกมาเลย น่ะเกินแล้ว ครับนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ พามาตก ปลาหน้าดินครับเป็นใช้อกไก่ตกครับลองดูครับ มากับ นี่ครับพี่ มากับพี่ชายครับ ไม่รู้เขาทำอะไรนั่งลุ้นอย่างเดียวนะครับนะครับ จะเล่นโทรศัพท์เยอะ เดี๋ยวลองไปชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้แต้มหรือเปล่าครับ ลองไปรับชมกันครับ ขนาดมันไหลอยู่นะพี่
อืม ไปแล้วเหยื่อมึงหายไปแล้ว
ใหญ่ครับพี่
อืมมึงมึงปลามากินกูกินอ่ะ
เอาเลย เอา เอาเอออยู่ไอช่อนมาไปนู่นแล้วนะ โอ้ยไอช่อนเลยโด
ไม่รู้อะ
เอออัดเลยอัดเลย เฮ้ยไอช่อนเลยโดนะ แม่มันแรงยัง
ไอช่อนดู
ไอช่อนว่าไอช่อน
มันอะไรอย่างวะ
ช่อนช่อนว่าไอช่อนวะ เฮ้ยเฮ้ยใหญ่เว้ยวิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยใหญ่นะไอช่อนทำไมเนาะ ใหญ่
เอา
ยกเลย
เอาฮะ
ยกเลย
ไม่เอามือมือหนีปากเหรอ
เฮ้ยมีไม่หนี มันเกินไปแล้วนะ หมุนเลยหมุนเลยยกมาเลย น่ะเกินแล้ว บอกได้ช่อนยกเลย ปุ๊บ นี่ บอกแล้วไอช่อน ใหญ่
หลายกิโลแล้วมั้งเนี่ย
โลอ่ะดูดิ นี่ครับ
เป็นโลเลย
ปลาช่อนปลาช่อนครับโหปลาช่อนตัวใหญ่ครับ
โอเคครับ
นะนะครับวันนี้ผมก็ขอ ไปก่อนครับวันนี้ไม่ไหวแล้วครับ นั่งอยู่ทั้งวันแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ ได้ตัวเดียวครับพี่พี่ก็ได้ครับผมยังไม่ได้วิสักเอ้ยผมไม่ได้สักตัวนะครับ ได้วิทไปทีเดียวก็ไม่ได้ตัวครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปก่อนครับสวัสดีครับ